ฝ่าเรน่ดนเลนยครับ<ด>คุณผู้ชมครัคบ<อ>มาเกาะติดสถานก,การณ์แนวชายแดนของไทยเราวันที่31ธันวาคมที่ต้องบอกเลยว่าคัมเรจนตรอกอีกแล้วครับไทยแหกวงล้อมหุนเซนเองก็บารมีแตกหงท้องหงายไส้จนกลับออกมาแอคชั่นผ่านหน้าสื่อของลูกกันเลยทีเดียวพร้อมกับความเด็ดขาดของฝั่งไทยเราครับที่มีการระง,งับปล่อยชะเลยศึกของคัมเรหลังจากที่โดนเนี่ยบินว่อนมามากกว่า250ลำในบรินเขตชายแดนกองทัพภาคที่2และก็กองทัพภาคที่1เองซึ่งก็ ยังรวมถึงมีเรื่องที่ไม่คาดจิตเกิดขึ้นครับคาเมธเนี่ยปล่อยให้ทหารไทยเก็บศพเองไม่ได้มีการเข้ามารับแต่อย่างใดของฮุนเซนเป็นเรื่องราวที่น่าสลุใจเหลือเกินนะครับโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้หลังจากหยุดยิงครบไปแล้ว72ชั่วโมงนะครับที่ต้องบอกเลยว่ามันยังมีปราปรายไหมก็ยังมีแบบเสียงที่ เราค้นหูกันอยู่แต่ไม่การันตีว่าจะเป็นเสียงอะไรในบริเวณชายแดนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ช่องบกแต่เรื่องราวที่สําคัญมากกว่านั้นครับก็คือล่าสุดกระทรวงอาต่างประเทศของไทยเราครับได้มีการตอกกลับฮูนมาเน็ตนายกของกัมพูชาบอกว่าการหยุดยิงเนี่ยไม่ใช่การยอมแพ้แต่ฝั่งไทยเราก็ถามกลับไปนะครับว่าแล้วใครเป็นฝ่ายขอหยุดยิง ก็เป็นฝั่งคุณเมเน็ตเองที่ออกมาขอหยุดยิงซึ่งยกแรกเนี่ยเป็นไทยเราที่ชนะไปได้ในเรื่องของสถานะทางการทูตเองขณะที่อีกเรื่องราวหนึ่งที่อัปเดตออกมาครับก็คือการปล่อยตัวเฉลยศึกทหารกัมพูชาทั้งหมด18นายกลับประเทศตามกําหนดการเดิมเนี่ยที่จะมีการปล่อยในวันที่30ธันวาคมหรือว่าเมื่อวานนี้ครับแต่หลังจากที่เราสังเกตการหยุดยิงครับกลายเป็นว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยได้ตรวจพบโดนของกัมพูชาบินลุกลามเข้ามาในที่ปไตยของไทยเราซึ่งเข้าข่ายละเมิดถ้อ,ถอยแถลงร่วมกัน6ข้อ ที่กำหนดไว้ว่าจะต้อง เว้นจากการด้วยยุคใดๆแล้วเรื่องนี้ครับไทยเราก็เลยระงับพิจารณาเรื่องของการปล่อยตัวเฉลยศึกทั้งหมด18นายเอาไว้ได้ซึ่งหลานการตอนนี้กลางโหมของขมรเองครับก็ยอมแบบยอมทุกอย่างจนตรอกถึงขั้นออกประกาศห้ามบินโดนในประเทศโดยเฉพาะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นการที่เราเนี่ยตีวงแหกเลยนะครับไม่เหมือนกับรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วเนี่ยขมรบินโดนว่อนเลยแต่ว่ารอบนี้พอบินโดนมาปั๊บเราแก้เกมทันทีต้องรอการปล่อยตัวใหม่สําหรับ18เฉลยศึกของขมรเองนะครับตอนนี้ก็ ระงับไปก่อดเนื่องจากยังไม่มีท่าทีที่จริงใจต่อก,กันซึ่งหลังจากนี้ครับก็จะมีการหารือกันหลังจากปีใหม่คือมันมีหลายเรื่องมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโดนในเรื่องของรุ่ระเบิดเนี่ยที่เรายังไว้ใจขมิดไม่ได้เพราะว่าขมิดก็คือขมิดนะครับคือบอกอย่างนึงทําอย่างหนึ่งทําอย่างหนึ่งก็พูดอีกแบบนึง ปิ้นป้อนไปเรื่อยอยากรูการตอนนี้ฐานให้เราครับเหยียบทุ่นระเบิดไปแล้ว11นายก็มีการคาดการณ์ออกมานะครับว่าเป็นทุ่นระเบิดที่ถูกฝังในช่วงที่ขเขมรน,นั้นถอยร่นฐานแตกกระเจิงก็มีการฝังเอาไว้เพื่อป้องกันไทยเราเนี่ยเดินหน้าในระยะประชิดมากขึ้นซึ่งก็ต้องรอบเดตติดตามกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับการเจรจารเนี่ยเาเราถือว่ากุมค,ความได้เปรียบไว้เยอะมากคือเราไม่ต้องรีบร้อนอะไรเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็สามารถยึดได้แล้วบวกกับยังมีเชลยศึก18นายนี้อีกเนี่ยในการต่อรองเราก ตอนนี้ตระกูลฮุนเซนครับต้องบอกได้เลยว่า PR เยอะมากแอคชั่นเยอะมากเนื่องจากการที่ไทยเราครับสามารถยึดพื้นที่คืนเอาไว้ได้หลายต่อหลายจุดแทบจาก90%ตลอดแนวเขตชายแดนไทยกัมพูชาครับประมาณ798กิโลเมตรเนี่ยรายงานล่าสุดออกมาครับฮุนมาเน็ตกับเมีย มีการลง้นที่เยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บก่อนอน้านี้เนี่ยการเยี่ยมก็ถือว่ากระปิดกระปอยมากนะครับแทบจะไม่ได้เยี่ยมเลยแต่ว่ารอบนี้มาเยี่ยมตั้งแต่สู้รบกันเสร็จสับส่วนฝั่งของฮุนเซนครับก็ได้มีการชวนทีมแพ็คข,ของขวัญให้กับผู้รีภัยร่วมกับลูกสาวของตัวเองที่คุมสื่ออยู่ในตอนนี้แล้วสถานการณ์ล่าสุดกัมพูชาครับมีการจัดงานทั้งประเทศนะสวดมนต์ใหญ่ให้กับดวงวิญญ,ญาณที่ชายแดนครับกาดีฮุนเซนบอกว่าเสียชีวิตไป13นายเนี่ย แล้วจะมาสวดบนใหญ่ให้กับดวงวิญญาณที่ชายแดนทําใหม่นะครับโอ้โหมารีเองก็บอกว่าดับไปดังสิงเนี่ย32คนจริงหรือเปล่านะครับคือตั้งแต่ภาพ IP กันออกมาก,ก็ประมาณ4-5 0้500แล้วก็อย่างที่ผบอบอกครับหุนเจนตอนนี้บารมีแตกไปแล้วนะครับเนื่องจากเราเนี่ยยึด้นที่ได้หลายจุดโดยเฉพาะหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยเป็นจุดที่อ่อนไหวที่สุดเพราะว่ามีประชากรขอ,ขอเขมรเ,เนี่ยอยู่ตรงนั้นเยอะจริงๆนะครับน่าจะเป็นพันคนได้นะแล้ว เรายึดแบบเสียทับกัน้นตู้คอนเทนเนอร์กั้นรัว้วลวดหนามมันจะไม่กระแสนเนี่ยมนตีกลับไปทางอุนเซ็นเยอะมากก็ไม่แปลกใจเลยที่ออกมา PR ต่อหน้าสื่อกันบ้างนะครับแม้ว่าจะเป็นการแพ็คของให้กับผู้รีภัยเอย่ยการลงเยี่ยมการที่รับบาดเจ็บเอย่ยกลายเป็นว่าจะคุมไม่อยู่แล้วในตอนนี้นะครับซึ่งกองรับในเราเนี่ยก็มีการทุบแล้วสําหรับบ้านกําดันลีในบริเวณ่บ้านหนองจานครับถือว่าเป็นผู้มีธิพลเลยนะของกัมบูชาหลังจากตั้งต่างหงาอยู่นานสองนานครับรอบแรกเราก็ยังทุบไม่ได้รอบสองพอยึ ได้เสร็จเนี่ยเาเราทุบทันทีเพราะตอนนี้เ,เรายึดบ้านหนองจันได้แบบสมบูรณ์100%ก็จะมีภาพออกมานะครับในการปักธงยุทธศาสตร์สําคัญ วางรถน้ำล้อมพื้นที่วางตู้คอนเทนเนอร์ก็เลยทำให้ขเขมเเนี่ยเข้าพื้นที่ไม่ได้หลายต่อหลายจุดเลยซึ่งทัพไทยเราเนี่ยก็มีการรีวิวครับฐานคขมรมที่แตกพ่ายจำนวนมากแล้วมันก็ไปโด่งดังในฝั่งของกัมพูชาเองในโลกโซเชียลของพวกเขานะครับก็สามารถลดความเชื่อมัน่นแล้วก็ความศรัทธานในตัวผู้นำาอมเมนอย่างฮุนเซนได้เลยรวมทั้งกลุ่มเคลื่อนไหวขเขมรนครับก็นำประเด็นนี้ที่ฐานแตกเอย่ยเรายึดได้เอ่ยเนี่ยเรียกคะแนนนิยมเหมือนกันโดยอัปเดตล่าสุดของแนวชายแดนไทยของเราครับก็มีการระเบิดทำลายบันไดไม้1181 ขั้นที่ประสาทคณขเขมรหมดสิทธิ์ที่จะขึ้นมาประสาทคณาฝั่งไทยเราได้ถึงแม้ว่าจะพยายามหาดังขึ้นต่างๆก็ตามครับแต่ตอนนี้เราก็ มันยืนเต็มแนวนะในสัตว์ปนน้ำเนี่ยจุดที่เรายืนได้ส่วนใหญ่ก็เป็นจุดที่สูงข่มมากกว่ายังมีหนึ่งเรื่องราวครับสำหรับตัวตึงตาเมินทมซึ่งเราก็น่าจะคุนหน้าคุนตากันดีตอนนี้ถอดใจกันแล้วนะครับหลังจากปรากฏชัดว่าฝ่ายไทยเราครับกองทัพในเราเนี่ยยืนหลายร้อยนายเลยเต็มพื้นที่ปราสาทตาเมินทมครับเพราะก่อนการสู้รบสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยตัวตึงฐา,านขมรรายนี้ครับมีการปัน่นป่วนยั่วยุฐานไทยเราเหลือเกินซึ่งรบกันรอบแรก5้าวันเนี่ย ก็รอดแบบคาดไม่ถึงเหมือนกันแล้วรบกันรอบที่2ครับก็ยังรอดนะไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนซึ่งในช่วงการสู้รบกันเนี่ยก็มีการโพสต์ว่ากําลังจะออกไปปกป้องตาเม,มินทมแล้วก็หายไปตลอดการสู้รบเลยจนจุดยิงเนี่ยก็เพิ่งปรากฏตัวสําหรับตัวตึวตวตงตาเม,มินทมนะครับเรียกว่าก็ยังมีการโพสต์อีกนะว่าผมยังอยู่เสียไม่มีวันทําอะไรผมได้คือคือสถานการณ์ตอนนี้ต,ตัวตึงตามมนทมเนี่ยเรียกว่าถอดใจไปแล้วนะครับการที่จะขึ้นมายึดมันแทบจะเป็นไปได้ยากนะเพราะว่าปราษาตาเมินทม กำลังของเรามีเยอะมากๆหลายร้อยนาอยู่ที่นั่นก็เจกเช่นเดียวกับนายพลของ,ของขเขมรเองครับอย่างตีเนยวงก็ปรากฏตัวออกมาแล้วหลังจากที่ไม่มีร่องรอยจากการรบเลยเพราะว่าเก็บตัวเงียบเนื่องจากโดนให้เราเนี่ยจับตาอยู่เหมือนกันซึ่งก็เป็นนายพลขเขมรครับผอพลน้อย42ที่มีการด้วยยุดานไทยเราตั้งแต่พามวลชนขเขมรขึ้นมาร้องเพลงชาติที่ปราสาทต,ตาควายจนเกิดความตึงเครียดขึ้นบริเวณชายแดน พอมีการสู้รบกันเนี่ยก็ไปกดดานเลยครับเนื่องจากกลัวที่จะโดนปิดจีบเหมือนกับนายพลขมิ้น,นครับที่อยู่บนภูมะเขือเกอนาะน้านี้ที่เราส่งกลับบ้านเก่าไปอ่ะนี่ก็เป็นการรับเดชสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรานะครับคือพอหยุดยิงแล้วเนี่ยหลายตัวหลายคนที่เป็นตัวตึงขมิ้นก็ปรากฏตัวออกมานะแต่ว่าก็มีรายงานจากฝั่งกมบูชาครับที่เป็นนักเคลื่อนไหวเองนะก็บอกว่าตัวเลขเบื้องต้นจากการ,ระทะรอบ2ที่นับได้นะครับตอนนี้ฝั่งขมิ้นเนี่ยก็ดับไปแล้วมากกว่า500นายแล้วก็ยังเสียพื้นดีเพิ่มเติมด้วยมัน สุดเลยก็คือกัมพูชาครับมีการทิ้งศพทหารตัวเองไม่ยอมรับกลับประเทศทําให้ทหารไทยเราเองครับก็ต้องนําไปประกอบพิธีกรรมเองหลังจากฝากไว้ที่โรงพยาบาลตราดเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ไม่น่าทาจริงจริงนะครับฮุนเซนเองไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะไม่อยากยอมรับอีกแล้วว่าเป็นทหารของตัวเองท,งทั้งที่เราเนี่ยก็เก็บไปให้แต่ไม่มาติดต่อขอรับเอาไม่แปลกใจที่ตอนนี้กระแสนเนี่ยมันจะตีกลับไปยังฮุนเซน ไม่ได้สนใจทหารชั้นผู้น้อยเลยครับจะเสียชีวิตไปยังไงเนี่ยก็ไม่ติดต่อมาขอรับตัวเอาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำอย่างยิ่งกับทหารขามนคือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็มีภาพหลายๆภาพออกมานะไม่มีการเก็บแต่อย่างใดต้องให้ครอบครัวที่เข้าไปเก็บเองในป่าย้ำอีกครั้งว่าครอบครัวนะเข้าไปเก็บเองในป่าในฐานที่มั่นตรงนั้นเลย มาต่อที่อีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นอาการกันบ้างกับการประเมินพื้นที่ที่เราสามารถยึดเอาไว้ได้ซึ่งก็เป็นการระบุจากกระทรวงกลาโหมของฝั่งไทยเราครับคือ99%ในพื้นที่เชิงสสญลักษณ์นะครับแต่ถ้าเกิดดูพื้นที่ทั้งหมดของประเทศไทยที่เขมรเติมขึ้นมาเนี่ยหรือว่าลุกลาำขึ้นมาเนี่ยมันก็ถือว่ายังมีอีกหลายจุดที่เรายังไม่ได้เอาคืนนะครับแต่ว่าก็ มันได้อยู่ในเพจอันดับแรกซึ่งแผนของเราเนี่ยก็ยึดจุดที่สําคัญเอาไว้ก่อนถ้าเกิดจุดใหญ่ที่เหลือตอนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ช่องบกเนิน7จ5นะครับแม้ว่าใช้ยรับฟ้าสล่มเนี่ยคาเมนก็ หลบเลี่ยงได้แล้วจากการข่าวนะครับระบุว่ารอบแรกเนี่ยคาเมรเสียชีวิตประมาณ4ี่ถึงหกพันนายแต่ว่ารอบนี้ครับการ,ระดะครั้งนี้นะข้อมูลที่รายงานออกมาเพิ่มเติมจากคุณวัฒนาณนาุน่นมครับก็เสียชีวิตอยู่ที่1นึ่งพันหนึ่งสองพันนายเท่านั้นก็เป็นเพราะว่าคาเมนนั้นเริ่มจับทางเอสโมของไทยเราได้จึงหลบตามบังเกอร์ครับหลบตามใต้ดินทําให้เกิดความสูญเสียนีย่น้อยลงซึ่งจุดอื่นเนี่ยเราก็ค่อนข้างยึดได้แบบเบ็ดเสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องสมเมดเอยช่องรรยีหลายตัวหลายพื้นนททีี่่่่ะครรัับแตจุดใหญหญลกๆเา ยังไม่สามารถยึดได้เนี่ยก็เป็นเนินเจ็ดสีห้านะครับเนื่องจากเพราะว่าจุดนี้อยู่บนพื้นที่สูงครับแล้วกัมพูชาเนี่ยวางกําลังแบบยาวนานมากฐานที่มั่นเนี่ยแข็งแรงทางฝั่งเราจะพยายามตัดถนนเข้าไปแต่ถนนเนี่ยก็ยังไม่เสร็จต้องมารบกันก่อนทําให้เราเนี่ยไม่สามารถเอากําลังครับขึ้นไปได้สะดวกขณะที่อีกจุดหนึ่งครับก็เป็นบื้ีห้วยตาเาเรียจุดนี้ก็ถือว่าเรายังยึดคืนมาไม่ได้ซึ่งห้วยตามมเรียเองครับก็เป็นบื้ที่ที่อยู่แนวหน้าปราสาทพระวิหารและก็ภูมกะเขือนะครับแล้วใน,ววาาน,น,นนะ ขมรก็ไม่มีการยอมแต่อย่างใดเพราะว่าถ้าเกิดเราได้ห้วยตาาเรียปั๊บเนี่ยเราก็จะขึ้นวัดแก้วรันทีแล้วก็ปิดตาขึ้นประสาทพระวิหารได้คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจํากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m ต n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวอ่ะอันนี้ก็ยังไม่สามารถยึดได้แบบ เบ็ดเสร็จนะครับสำหรับห้วยตาาเรียก็ต้องรอลุ้นกันรอบ3แหละถามว่าจะมีไหมโอกาสมันมีไม่ว่าจะเป็น1เดือน2เดือนหรือว่า1ปี2ปีเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเหมนก็ยังจะกลับมาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตและส่งกําลังใจให้กับพี่น้องฐานไทยเราในแนวหน้าด้วยการดิดพื้นที่คืนมาได้แบบนี้มันก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวไทยเราเหมือนกันและคงต้องติดตามอัปเดตกันต่อไปนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยยววกกกับบบแแนนนชดดดี้่ลืค กำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับเข้าเดในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย